สวัสดีค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ เวลาซื้อบอนสีมาเนี่ย ใบเขาสวยก็จริงนะคะ แต่ว่าฟอร์มของเขาเนี่ยจะยืดนะ เออ เนี่ย เดี๋ยวนี้พี่กุ้งก็ซื้อลูกไม้มา ฟอร์มมันยาวยืดอย่างเงี้ย แล้วทำไงอะ พี่กุ้งอะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือแบบ เออ ไม่อยากตัดเสียดาย เนี่ย พอเวลายืดมาเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาไม่ว่าเราจะเรียกว่าไงอะ พี่กุ้งก็ค้ำยังไม่ค่อยเป็นเนาะ เนี่ยก็จะหักอย่างเงี้ยบ้างแหละ เออ หมาเดินชนบ้างแหละ เนาะ แล้วเราก็จะตัดก็เสียดาย แต่ทีนี้ถ้าจะเลี้ยงต่อก็ไม่สวย ทำยังไงอะ เนี่ยดูสิ ไปหมดละ เนี่ยเหมือนอย่างต้นเนี้ย พี่กุ้งก็ซื้อมา ดูดิ ยาว ยืดเลย อันนี้คือพี่ซื้อมาฟอร์มกอนะคะ ยาวใหญ่เลยอะ แล้วก็แยก พอแยกเขาอะ ก็ยังไม่กล้าตัด <laughs> ยังไม่กล้าทำอะไร อยากให้เขาแบบ เออ ให้เขารอดก่อนอะไรเงี้ย เนี่ย อย่างต้นเนี้ย เนี่ยก็แยกมา ก็จะเห็นว่าใบใหม่ขึ้นมา แต่กว่าจะขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยทุกกระถาง ทีนี้พี่กุ้งก็ไปดูคลิปของป้าสุมาเนาะ ป้าสุก็แนะนำมาว่า เออ ให้เราอะตัด ตัดมันเลยอะ อ่ะ แล้วตัดยังไง อ่ะ ดูอย่างต้นเนี้ย ดูดิ เหมือนกันเลย ยืดย้วยยาวไปเลย ทีนี้พี่กุ้งก็อ่ะ ตรงเนี้ยพี่กุ้งซื้อมาแล้วแยกไว้หลายกระถางใช่ไหม ต้องลองละ ต้องทดลองตัดละ นี่พี่กุ้งก็โชะ อ่ะ แสงเข้าเต็มๆ อ่ะ บังก่อน ก็ตัดเลยนะคะ อันนี้ก็แยกมาอีกอันนึง คือตัวเดียว อันเนี้ยคือตัวเดียวกับตัวนี้นะ ก็ เอ้ย ไม่ใช่ว่ะ ตัวนี้ขวัญดาว เออ เดี๋ยวจะตัดตัวนี้อันตัวหนึ่ง ตัวนี้นะคะ พี่กุ้งตัด ตัดแล้วก็เนี่ยดูเขาแตกขึ้นมา อย่างนี้เลยนะ <coughs> พี่กุ้งตัดแล้วเขาก็แตกขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ย เดี๋ยวอันนี้พี่กุ้งก็จะตัด เดี๋ยว เดี๋ยวตัดให้ดู เดี๋ยวเอาพาไปดูตัวที่พี่กุ้งตัดแล้วอีก แต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ ที่ตัด อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่พี่กุ้งตัดก็คือ พอเวลาตัดอ่ะ เราก็ เขาบอกว่าให้ตัดชิดโคนเลยใช่ไหม อันนี้เราก็ เอ่อ อย่าเพิ่งไปชิดอะไรมาก ต้นตัวเนี้ยพี่กุ้งก็ชิดเลย พอชิดเสร็จเป็นไง นี่ ตัดโดนใบแหว่งเลย <laughs> ไอเนี้ยเขากำลังจะขึ้นอยู่แล้วไง มันก็เลยแหว่ง แหว่งเลย เนี่ย อันนี้ อันนี้พี่กุ้งก็ตัด อันนี้ก็มายาวยืดเลยนะ ตัดทิ้งหมดเลย แต่อันนี้เป็นหน่อเขา ตัวนี้เป็นหน่อ แต่อันนี้พี่กุ้งตัด เห็นไหม ตัดสั้นเลย แต่ว่านี่ใบแหว่งไปเลย เสียดาย <laughs> มาดูตัวนี้ที่ตัด ตัวนี้ก็อีกตัวที่พี่กุ้ง ตัวนี้ก็คืออีกตัวที่พี่กุ้งตัดใช่ไหม ใบ ใบเนี่ยยาวเลยอะ แล้วตัดปุ๊บ ใบใหม่ขึ้นมาแค่นี้เอง นี่ใบใหม่ขึ้นมาสั้นแค่นี้เอง นะ เดี๋ยวพาไปดูตัวที่พี่กุ้งลงกระถางหน้าบ้านอีกตัวที่ตัดแล้ว นี่ อันนี้อีกตัวที่ตัดแล้วเอาลงกระถางใหญ่หน้าบ้านไว้ ที่แรกก็เนี่ย สี่กอสามหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ที่แรกเนี่ยเพิ่งขึ้นนะเนี่ย ที่แรกตัดเห็นไหมเห็นไหมตัดเห็นตอไหม ตัดอ่าเดี๋ยวนะโฟกัสให้ อืมที่แรกตัดก็อันเนี้ยเพิ่งขึ้นทีหลังเห็นไหมเห็นหน่อเล็กๆไหมกำลังขึ้น อันนี้ตัดไปโชะ นี่ขึ้นมาแล้ว ไม่งั้นมันยาวยืดเลยอันนี้ก็ตัดตัดไปโชะขึ้นมา ส่วนใบนี้ตัดแล้วก็ขึ้นไวหน่อย อืมได้ฟอร์มสั้นแค่นี้เอง อืมอันนี้ก็ลุ้นตั้งนานว่าจะขึ้นไหมเพิ่งขึ้นขึ้นหลังเพื่อนเลยในบรรดาสี่ต้น อันนี้ขึ้นก่อน นี่ไล่ไล่กันมา อันนี้ต้นน้อยนึง เพิ่งขึ้น อันเนี้ยซื้อมาแรกๆอย่างนี้เลยยาวแบบนี้เลย ยาว ยืดเลย ทีนี้ก็ต้องตัด อันนี้คือถ้าเราจะรอให้ใบใหม่เข้ามา มันก็ช้าใช่ไหมคะกว่าใบเก่าจะทิ้งเนี้ยมันก็ยาวไม่เสมอกัน อ่ะอันเนี้ยก็จะเป็นอืมเนี่ยอันนี้คือรอเขาขึ้นมาใหม่ แต่ใบเก่ามันก็จะยาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกัน พี่กุ้งตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ ซากใบที่ตัดไว้ ก็ตัดแล้วเราก็เอ่อ จะรอให้เขาขึ้นมาใหม่ เป็นหลอดใหม่แบบนี้เนาะ นี่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ขึ้นใหม่แล้วจะสวยไหม ก็คิดว่าสวยอะค่ะ คงจะเป็นทรงพุ่มมากกว่านี้ ก็พี่กุ้งจะตัดประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ว่าจะสั้นมาก ส่วนอันเนี้ย ก็จะตัดไล่ตามนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นใบใหม่ที่เขากำลังขึ้นมา ก็เก็บไว้นะ ใบใหม่ขึ้นมามันมันเตี้ยแหละ ไอ้ใบ ยาวๆเก่าๆยืดๆเราก็ตัดทิ้งซะ นะคะ พี่กุ้งก็ทดลองตัดตาม อ่า คลิปที่ท่านผู้รู้ลองทำไปแล้ว พี่กุ้งก็ทำตาม แล้วก็วันนี้มา นำเสนอให้เพื่อนๆลองทำดูอีกนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ